เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสัญลักษณ์บอกอยู่ อันนี้อะไรวะ จากแทงของเครื่อง เออเอาไงดีวะ เอาใส่ไปเลยก็ได้ตัดติดอยู่ไหนคนเลย
โอ้ยังไง
ตัดติดอยู่ ไม่ต้องไล่น้ำมันก่อนไม่งั้นไม่ติด
ตาก็ว่า
อยู่อันนี้ใจมากนะ นำเลย เอาตัวนี้ออกได้ไหมตัวหนึ่ง ต้องให้น้ำมันมาจากถังก่อนนี่ เจีย
เอาออก
เดี๋ยวนี้จะเห็น
ครับ
เอาออกใจเย็น ใจร้อนนะ
เดี๋ยวนี่นี่ไง
เอาตัวกลางออก
ง่ายมา
มามามา ในอีกตัวหนึ่งไอ้แดงๆ
ก็นี่ไง
เอาไอ้ไอ้สปริงเอาออกไปเอาทิ้งให้แต่ไกลไว้ทิ้ง
นี่ไง มันทิ้งหรอ
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวมือออกก่อน
เลาะนิดนึง
เดี๋ยวมองไม่เห็นอะไร
ให้จะโดนมันอ่ะ
เดี๋ยวออกมาเส้นนี้ สายตากูมองไม่เห็น เอาโดนแล้ว
มาแล้วมา
มาแล้วบ่
มาแล้วนิดนึง
เอาพอพอพอนี่พอแล้ว ทางนู้นน่ะ เอาชิมไอ้ควงไว้ไม่ไม่ต้องงัดงัดทางนู้นก่อน
อ่ะอันนี้มา
จับไอ้ควงไว้เอา ชิมไป เบาๆเด้อใจร้อน ดึงออกไป ออกแล้วบ่
ขึ้นแล้ว บีบอีกขึ้น
เออ พ่อเจ๋วเตี้ยงใจเลยไอ้งั้นไม่ต้องถอดออกพอแล้ว เดี๋ยวไอ้น้ำมันนี้จะพุ่งออกมานะ
ปีด
แล้วแล้วก็เสียบนี้เข้า ไม่พุ่งสายนู้น
ต้องใส่นี่
อันนี้มาจากเอนจินสายนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เข้าเครื่อง อันนี้สายมาจากถัง อันนั้นปล่อยเลย
สายมาจากทาง
ใครเอา เดี๋ยวเปิดสวิตช์
อันนี้เข้าเครื่อง
อ่าอันนั้นปล่อยเลยมือมือต้องปล่อยน้ำมันจะพุ่งอีกท่อนั้น
นี่
อ่าท่อนั้นแหละ
เอากระป๋องมาใส่
ไม่ต้องเรา ไม่ต้องเอาเลย เอานะ ไปยัง ไปไหมน่ะ ฮะ
หมดแล้ว
เอาใส่ไป
เพื่อนไหม
ใส่ไป มาหรือยัง
มาแล้วมาจนเพื่อนรถไปแล้ว
มาแล้ว มาแล้วใส่เลย เอาไอ้ควงวางก่อน เอาไอ้ควงวางวันนั้นก่อนไอ้ควงมือเออวางก่อนเอาใส่เข้าไปช้าๆใจร้อนใจร้อน
ใจร้อนไงใจร้อน
นะเชื่อเหอะ กูเห็นช่างทำให้ติดหลายอูแล้ว เขายัง ให้แต่ไก่ส่องไฟให้เด้
เอ๊ะมันก็ไม่ไม่
เสียบไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยค่อยกดทีหลังก็ได้เสียบสายให้เข้าไปก่อน อืมใจเย็นอย่าใจร้อน เสียบสายเข้าไปก่อนอ่ะ เออเข้าแล้วกดไป อ่า โอเคไหม